สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮก84นะครับวันนี้ก็จะเอาอะไรแต่งนะครับ มา ให้ดูนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างหายากนะ หรือคนไม่นิยมนะ ก็หาไม่ได้นะแต่ผมก็มี <laughs> แกะยากนะ เราจะบอกชื่อบอกรุ่นก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นจานแท้ของ sunstar นะครับ รุ่น ฟูจิน นะครับ ลายฟูจิน ก็จะเป็นสีฟ้ามีแค่สีฟ้านะครับสำหรับลายนี้ จะมีสีเหลืองสีแดงสีชมพูนะครับ รุ่นตรงรุ่นนะตัวนี้ตรงนี้ ตรงรุ่นก็จะเป็น เวฟ110i เวฟ125i msx Grom นะครับ110i ใช้ได้ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับเพราะว่าเป็นดุมตัวเดียวกันนะครับ ก็จะลายประมาณนี้เดี๋ยว ลายอื่นเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับ ก็เป็นลายกงจักรนะครับตัวนี้ก็ของใหม่นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ด้านหลังจะไม่ได้ทำสีนะครับ ด้านหน้า ก็เป็นวัสดุอย่างดีนะครับก็ เชื่อมั่นได้เลยนะครับเพราะว่า sunstar เนี่ย ก็เป็น OEM ติดรถนะ แทบทุกแบรนด์นะครับ อย่างจานเดิมติดรถก็จะเป็นของ sunstar Honda Yamaha Kawasaki จะเป็นของ sunstar ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครสนใจ ติดต่อได้นะครับ ตัวนี้ ตรงรุ่นเหลืออยู่2ใบ นะ MSX Grom Monkey Monkey ก็ใส่ได้นะครับตรงรุ่นกัน นี่ยังปล่อยใบละ 1,900 1,990นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับปลายทางได้ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยววันหลังจะเอาสีอื่นมาให้ดูนะครับ ของแท้นะครับวัสดุอย่างดี มันมาตรฐานระดับโลกแน่นอนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ